สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับ คลิป ความหมายไพ่ต่างๆจาก เว็บ trendytarot กับพี่กระติ๊บน้อยนะคะคราวนี้มาในเรื่องของไพ่เจ็ดเหรียญในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะคือน้องบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าไพ่เหรียญเนี่ยมันอ่านเป็นเรื่องความรักได้ด้วยเหรออ่านเป็นเรื่องความรักได้นะคะตัวพี่เองเนี่ยก็เคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อนนะคะว่าแบบพอเจอไพ่เหรียญปุ๊บเนี่ยไปไม่เป็นละอ่านไม่ออกจริงๆไพ่เหรียญเนี่ยโหมดไพ่เหรียญเป็นเรื่องความรักได้ถ้ายิ่งได้ไพ่ดีๆความรักยิ่งมั่นคงแต่ถ้าได้ไพ่กลางๆอ่านยากนิดนึงอย่างได้เจ็ดเหรียญอย่างเงี้ยบางคนไม่เข้าใจว่าเจ็ดเหรียญมันแปลว่าอะไรได้บางคนบอกว่าเจ็ดเหรียญนี่แปลว่าพักผ่อนไหมต้องบอกว่าเจ็ดเหรียญมันแปลว่าพักผ่อนก็ได้แปลว่าเหนื่อยหรือแปลว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าในคนมีแฟนแล้วนะคะแน่นอนเราอยากพักเรารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับคนรักอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นคนโสดล่ะน้องจะบอกว่าเหนื่อยมันก็คงแปลกๆใช่ไหมคะไพ่เจ็ดเหรียญถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าในคนโสดเราถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ใช้เวลากับเพื่อนฝูง เราใช้เวลาพักผ่อนไปทำอะไรที่เราชอบนะคะช่วงนี้ไม่ต้องหวังเรื่องแฟนจะมีอีกรูปแบบหนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าตัวน้องเองหรือผู้ที่มาดูไพ่กับน้องเนี่ยช่วงระยะเวลานั้นๆเป็นยังไงคะ ชอบเพื่อนตัวเอง คือดังนั้นเนี่ย ก็ระวังกันละกันไปชอบเพื่อนตัวเองเรื่องจีบสำเร็จหรือเปล่าก็ต้องดูว่าไพ่หลังจากนั้นมันเป็นยังไงนะคะแต่แน่นอนว่าเวลาได้ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยเราจะมีอารมณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็คือดูดูนานๆไปเออเพื่อนเราน่ารักแฮะรู้สึกชอบเพื่อนตัวเองหรือเพื่อนมาจีบเราก็ได้นะคะส่วนใหญ่ให้ความหมายในลักษณะนี้แต่โดยส่วนใหญ่ไพ่เจ็ดเหรียญเฉื่อยพี่ก็ยังไม่ยืนยันเรื่องความสมหวังเรื่องความรักนะคะดังนั้นหวังว่าคงได้ทริคไปนิดนึงว่าถ้าในคนรักเป็นยังไงคะเฉื่อยถ้าในคนโสดเป็นยังไงคะเราเป็นช่วงระยะเวลาติดเพื่อนหรือชอบเพื่อนตัวเองนะคะง่ายๆได้ความรู้ไปแล้วอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับความหมายไพ่กับเพจ trendytarot นะคะวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปกันค่ะสวัสดีค่ะ